ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็มาดูงานตัวหนึ่ง เป็นรุ่นที่ค่อนข้างหายากนะตัวนี้ เพราะเป็นในตัวของโรบินสี่หนึ่งที่เป็นแบบฉบับเดิมโรงงานที่เป็นคาบูผ้าปั๊มนะครับ นี่คือ original ของเขาที่เป็นคาบูผ้าปั๊มแท้เดิม ตัวเครื่องยนต์สี่หนึ่ง ก็เหมือนกันกับตัว สามห้าหนึ่งต่างกันขนาดลูกสูบครับ ชุดนี้ถังน้ำมันแท้เดิมชุดสีแท้เดิม คอยไฟเป็นเจ็ตตัวใหญ่นะ เหลืองใหญ่นะตัวนี้ เหลืองใหญ่พวกลานสตาร์ทตัวนี้ล้างให้หมดแล้วครับ ดึงเกี่ยวสตาร์ทง่ายๆ ถังยังเป็นแท้เดิม มาดูในระบบสายน้ำมัน สายน้ำมันนะ สายน้ำมันยังเป็นแท้เดิมนะครับตัวนี้ สายน้ำมันแท้เลย ก็จะดีไป มันไม่ค่อยแข็งไม่ค่อยเสียคาบูเป็นตัววาโบนะครับ ที่อยู่ในตัวสี่สามตัวเดียวกันนะครับ ชุดหางเช็คใหม่หมดนะครับ ตัวเครื่องเช็คใหม่หมดทั้งชุด ตัวเครื่องยนต์มีวาล์วลดแรงอัดนะครับ ตรงนี้ วาล์วลดแรงอัด ถังยังเป็นแท้เดิมครับ ไม่แตกถังแท้อย่างสวย ที่เหลือตัวเครื่องใสๆเช็คให้ใหม่ดูส่วนชุดหาง ก็เป็นหัวหางติดเครื่องมา หางเช็คใหม่หมดนะทั้งชุดล้างเปลี่ยนจระบีใหม่ หัวเกียร์อัดจระบีใหม่ สีเดิมเขาแบบเนี้ยคลาสสิก ว่าจะทำสีใหม่มันไม่ค่อยคลาสสิก บางย่าก็ใส่รีวิวเฉยๆนะครับ ของมันจริงๆอีกแบบหนึ่ง ในส่วนมือเร่งครับ นวม นิ่มๆก็สติ๊กเกอร์มีรอยฉีกขาดนิดหนึ่งครับ สติ๊กเกอร์แท้เดิมนะพวกนี้ นี่แท้เดิม original เขาเป็นแบบนี้ ที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรมาก ตัวคาบูก็เป็นคาบูผ้าปั๊มที่เป็นมาจากโรงงานนะ นี่ก็ได้มาดูแบบฉบับเดิมของมันแล้วกัน ที่เป็นแบบฉบับเดิมโรงงาน ก็ได้เอามาให้ชมกันเป็นเครื่องยนต์สี่หนึ่ง ส่วนมากที่เป็นคาบูผ้าปั๊มก็จะเป็นสีนี้นะครับ สีหนึ่งก็ ชุดนี้ผ้าปั๊มยังเป็นแท้เดิมนะ อะไรผ้าปั๊มยังเป็นแท้เดิม ผ้าปั๊มมันยังนิ่มอยู่ นิ่มเลย ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน บูทกกเพลาตรงนี้เช็คให้ใหม่หมดเลยนะ นี่กกเพลาตรงนี้เช็คให้ใหม่หมด แล้วก็มีลูกปืน ลูกปืนถ้วยคลัตช์ตรงนี้เปลี่ยนใหม่ตัวหนึ่ง แค่นั้นแหละ ที่เหลือ บูทเดิม บูทยังดีแกนยังสวย แล้วก็ตัวยางกันกระชากกกเพลาตรงนี้ ที่เป็นระหว่างแกนกับถ้วยคลัตช์ทำให้ใหม่แล้ว แน่นเปี้ย ที่เหลือไม่มีอะไร สภาพก็ตามมือสอง ล็อกเพลาแน่นนะครับ มีให้ คลายปุ๊บมันก็จะโยกได้ ถ้าล็อกแน่นไว้ก็จะอยู่ปกติ อ่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวเทสเครื่องให้ฟัง